เขาเอาไปดูแล้วเขาบอกเป็นเคเบิลทำอะไรได้ค่ะนะ
เคเบิลโทรศัพท์เคเบิลโทรศัพท์
แป๊บนึงทน
เราทนนะครับ
ปวดไหมคะแขนปวดไหม
หน่อยหน่อย เดี๋ยวครับกำลังเรามีดอยู่
เดี๋ยว เหยียบต้นไม้เก้าเหรอ สีชมพู
น่าเป็นบกสของบกส
พี่ขบวนมีเชือกไหมครับ
ไม่มีแล้วผมก็ไม่ได้ติดรถมา
วาง เอาไปวางหลังรถแต่งใหม่
ไม้เจ็ด ไม้เจ็ด
บริษัทอะไรครับ
บริษัทอะไรคะคุณ คุณผ้าอยู่บริษัทอะไรคะ
บกส
ตรงไหนไหม
มาจากไหนมาจากไหน
ครับผมตอนนี้มีเสียชีวิต 5 แล้วก็อาการที่สามารถปลอดภัยเนี่ย 15 ครับ แล้วก็อาการ 50-50 อยู่ที่ 10 คนครับ
ทั้งหมดอยู่ข้างล่างเท่าไหร่
ตอนนี้มีที่สามารถตรวจสอบได้คือ
ไปไหน
มาจากแพร่ค่ะไปน่านไปแพร่มา
ผมเป็นรถทัวร์ท่องเที่ยวเหรอ
เป็นรถทัวร์เช่ามา
พยาบาลสอน
พี่ออมขายลูกวาง
อ๋อเป็นของหน่วยงานเช่ามา
ไปจอดทางด้านหน้านะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นที่จอดรถพยาบาลที่จะ รับผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
สีอะไรสีอะไร สีอะไร
เปลี่ยนใหม่ผมจะ
ไปประเมินตรงนู้นก่อนครับ
มันงี้ก็ดีเลย
คือมันเซไปเซมาก่อน
ครับมันแวไปแวมาแต่ถ้าจะเบรกแตกหรือว่าไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
วิ่งตามตูดแกมาเห็นแต่พวกแกปัดลงนี่เลยหักลงไปนี่เลย
อ๋อมันหักเขาหักลงหรือมันลงเอง
มันลงเองครับมันเสียหลักครับ
อ๋อ
เสียหลักเนาะเสียหลักรถมันเสียหลักมันก็เสียการทรงตัวแต่ถ้าจะเบรกอะเบรกแล้วมันก็ปัดไปปัดมาก็ลงนี่เลย
มาเร็วไหม
มันก็ไม่พอเร็วนะครับผมไม่เห็นไม่พอเร็วนะเพราะตัวแกก็วิ่งไม่พอเร็วเท่าไหร่แต่ถ้าจะเสียเบรกแตกหรือว่าจะอะไรสักอย่างครับ เอาละครับผมนะครับ
ลุงชื่ออะไรเนี่ยพี่
อ๋อ
มันเลยไปพูดนะเกี้ย
เลยเข้าไปใน
ป้าคนเซ็นบอกว่าแย่นะ
ขอจะดมให้ป้าก็ไม่มี
ร่างโดนจากรถไปประมาณ
อยู่พื้นที่
2 นายแล้ว